ครับดักเสร็จโดนเลย สองตัว สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ผมพาออกมาหาวางอวนกันอีกแล้วนะครับ อวนที่ผมเอามาวันนี้ก็เป็นอวนสิบเซน ช่วงนี้ก็ ประมาณเที่ยงแล้วนะครับที่ผมมาวาง ก็มาเชียร์กันนะครับว่า อวนที่ผมวางจะหมานหรือเปล่า นู่นครับอวนที่ผมวางอยู่ด้านหลังนู่นเลย อวนที่ผมเอามาวางวันนี้ ก็ผมวางไว้ที่ข้างนอกนู่นสองหัวนะครับแล้วก็มาวางอ้าวเฮ้ย วิทำไมมีแลดินดินครับ มา สงสัยจะหมานแล้วมั้ง ดูครับนู่น ทำเหมือนทุ่นกระดิกกระดิก มีตัวหรือเปล่า หรือว่าอะไรชน อะไรมันจะติดกลางวันอย่างนี้เลยเหรอ ไหนคอยยกดูหน่อยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะมีตัวครับ ดูดูดู นู่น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  น่าจะใช่ นี่ครับอุ้ยสองตัว <laughs> โดนเลยครับนู่นนู่นอีกตัวนึงครับ เออ แจ่มเลยครับ วางเสร็จก็โดนเลย หมานครับอันนี้ ดักเสร็จโดนเลยนะครับสองตัว โอ้โหแจ๋วเลย <laughs> หมานครับ ไม่ใช่หมานตอนนี้แต่ไม่รู้ตอน ช่วงมากู้ตอนเช้าจะเป็นยังไงบ้าง สองตัวแล้วนะครับได้แล้วครับกับข้าว ตัวใหญ่อยู่นะครับนี่ ไซส์โตอยู่
ดักหัวสุดท้ายเสร็จ
อวนสิบเซน กลับมาหัวนี้โดนอีกแล้วครับ ดูกันครับว่าจะโดนกี่ตัว โอ้โหหมานเลย <laughs> ดักหัวสุดท้ายหัวสุดท้ายก็ได้เป็นหนึ่งตัวนะครับดักช่วงกลางวัน ถือว่า หมานใช้ได้ แต่ไม่รู้ว่าตอนคืนจะทาไหน นี่ครับวนเยบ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 อยู่ มาครับมาดูกัน จะติดเพิ่มเติมอีกสักกี่ตัว ทุนจมๆครับโอ้โห <laughs> ตรงนี้มีหรือเปล่าเหมือนทุ่นจมๆดูหน่อย โอ้มีครับนู่น <laughs> จ้าบเลย นี่ครับ นี่ ตัวนี้แล้วนะครับ หนึ่งตัว ก็ถ้านับตัวนี้ด้วยก็ สี่ตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่วางมา สองหัวสุดท้าย นี่ครับ ดึงแรงหน่อยเพราะว่าอวนเก่าแล้ว โอเคครับไปไปดูตรงนู้นอีก ที่เห็นเนิบๆอยู่ เอ้าหลุดไปแล้วมั้ง เออ หลุดครับดู โอ้ยังอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ หมันกลางวันแสกๆ <laughs> ดักเสร็จก็โดนเลย นู่นอีกตัวครับนู่นนู่นข้างล่างนู่นเจ๋วเลยครับครับดักเสร็จโดนเลย สองตัว ห้าตัวแล้วนะครับหัวนี่ ดักเสร็จ เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนตัวนี้ทำเหมือนจะหลุด โอ้ย นี่ครับ ยอดเลย มา ขอปลดอีกตัวก่อน ตัวนี้ใหญ่หน่อย ไม่เคยปลดปลาตั้งนานนะครับปลดปลาช่าเลย เห็นผมดึงอวนปึดๆแบบนี้ไม่ใช่ว่านั่นนะครับเพราะว่าอวนมันเป็นอวนเก่า อวนอันนี้ผมใช้มา ตั้งแต่เริ่มทำคลิปไปใหม่นู่นครับ ผมก็เลยไม่ค่อยจะนั่นดึงแบบปึดๆไปเลย โอเคครับก็ ดู ทั้งหมดนะครับแต่ห้าตัวแล้วนะครับวันนี้ เจ๋วเลย ครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ตอน กู้กันจริงๆเลยดีกว่า ทั้งหมดสี่หัวไป พอดักเสร็จปุ๊บ โดนเลยหกตัว แจ่มเลยนะครับ กับข้าวรอดแล้ว <laughs> แจ๋วเลย โอเคครับ